สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูสลัดนะคะ วันนี้ เป็นเลสนะคะเลส เราปลูกไว้ทานเองนะคะ ก็มีพอได้ทานนะ เยอะอยู่ อันนี้ข้างใน สองกระถางนี้ก็ทานไม่หมดแล้วค่ะ เยอะอยู่นะคะ เขากำลังสวยเลยค่ะ ต้นนี้เด็ดไปทานเรื่อยๆ เด็ดไปเรื่อยๆรอยเด็ดนะคะ ยาวละจากต้นเขา เราจะเด็ดจากข้างล่างนะคะ ทีละใบ เด็ดขึ้นมา เราทานไปเรื่อยๆ รอยเด็ดนะคะ เราจะเด็ดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ ดูรอยเด็ด ดูรอยเด็ดนะคะ วันนี้พามาชมสลัดกันนะคะ สลัดเราปลูกไว้หลายกระถางนะคะ นี่ก็กำลังสวย อันนี้อยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ข้างนอกกรีนเฮาส์ ก็มีเยอะพอได้ทานนะคะ ขึ้นดีมากเลย ต้นเล็กๆก็มีนะคะ ต้นนี้ยังเล็กอยู่ ต้นนี้ที่เพาะไว้ยังหากระถางลงไม่ได้ สวยละ หากระถางไม่ได้นะคะ นี่พาเดินชมสลัดเรา สีเขียวก็สวยนะ อากาศช่วงเช้าที่อังกฤษ ช่วงนี้อากาศจะร้อนหน่อยเนาะ ยี่สิบ องศา ขึ้นใหม่ก็ยังมีนะคะ ที่หากระถางลงไม่ได้ก็เยอะนะคะ หากระถางลงไม่ได้ไม่มีกระถาง เพราะเราปลูกไว้แค่พอกินกระถางก็น้อย อันนี้สลัดคอส สลัดคอสก็เริ่มเขียวเริ่มแก่แล้วก็มีนะคะ กินไม่ทันกินคนเดียว ดูสลัดเรา ดูสลัดที่เขาหล่นจากต้นนะคะ ขึ้นแทรกทั้งดอกไม้กระเทียมป่าสลัดแทรกกันนะคะ เต็มไปหมดเลย เราถ่ายคลิปให้ดูสั้นๆกันนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้ตรงนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ